ไต่ แล้วทำหน้า เห็นอะไรลูกตาโตเชียว เอาเอาเอา เอาเอาเอา
นะ ตั้งตัวนี้ ไอ้
คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะเตี้ยมนะ ไม่มีใครเล่นด้วยใช่ไหมลูก หาพี่เตี้ยม ไม่มีใครคบเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ไอ้ความที่เจ้าร้ายก็ไปทั่ว ดูไม่ได้เลยฝาผนังบ้าน เป็นคราบจากน้ำท่วมค่ะ พี่เตียม เตรียมเตรียมเอามองพ่อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> เหนื่อยละเหนื่อยละ ทำไมไม่มีใครเล่นกับพี่เตี้ยมเลยอะลูก มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูก เสียงอะไร เสียงน้องเล่นอยู่ข้างบนเหรอ ดูหอบหายใจหอบเลย ดีดมากเกินเบอ